จะปิดทองหลังองค์พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตาไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า ถึงเวลาก็ต้องไป เหลือไว้แต่คุณงามความดี ขอเทิดทูนศักดิ์ศรียิ่งสิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยหน่ายหนี คนดีไม่มีวันตาย กราบหัวใจวีรบุรุษผู้กล้า ทุกองคาพยพ ที่ยืนหยัดปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มกำลัง
ทหารพราน นักรบชุดดำ ตำรวจตระเวนชายแดน กองทัพเรือ กองทัพอากาศ และกำลังพลกองทัพบกทุกหน่วย ทุกการเสียสละ ทุกความร่วมมือ ทุกการสนับสนุน ทุกนามหน่วยที่ร่วมรบ เราคนไทยจะจดจำไว้ตราบนานเท่านาน ภายใต้สถานการณ์ที่ทุกฝ่ายต่างระดมความร่วมมือในการต่อสู้ พิทักษ์ ปกป้องอธิปไตย การยืนหยัดร่วมสกัดกั้น ไม่ให้ศัตรูผู้รุกราน คืบคลานเข้ามาบนผืนแผ่นดินไทยได้ เป็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่
การบูรณาการการปฏิบัติร่วมของทุกส่วน เป็นเสมือนฟันเฟืองที่ขับเคลื่อนให้ภารกิจดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งผู้ปฏิบัติหน้าที่ในแนวรบ ผู้สนับสนุนการรบให้ดำเนินไปได้อย่างไม่ติดขัด ผู้เฝ้าระวังภัยให้เบื้องหลัง ผู้ส่งกำลังบำรุง เป็นที่ประจักษ์แล้วว่า ทุกท่านเป็นส่วนสำคัญของภารกิจ และจะขาดหน่วยหนึ่งหน่วยใดไปไม่ได้เลย สิ่งสำคัญ หัวใจของภารกิจแห่งการปกป้องอธิปไตยนี้ คือความสมัครสมานสามัคคีของคนในชาติ
ขอขอบคุณเหล่าทหารกล้าอีกครั้งจากหัวใจ
เสียชีพไม่เสียใจ เพื่อขวานทองของไทย จะยิ่งใหญ่และร่มเย็น ใบไม้ร่วงหายกลางป่า ลูกต้องขอลาแล้วชาตินี้ ขอฝากขวานทองของน้องพี่ ดูแลให้ดีเพื่อลูกหลาน ชีพลูกหนึ่งนี้ มีเพื่อขวานทองยังยืนนาน ให้ลูกหลานได้ร่มเย็น เสียงปืนดังกึกก้อง เพื่อปกป้องพี่น้อง เพื่อคุ้มครองแดนไทย เสียชีพไม่เสียใจ เพื่อขวานทองของไทย จะยิ่งใหญ่และร่มเย็น ใบไม้ร่วงหายกลางป่า ลูกต้องขอลาแล้วชาตินี้ ขอฝากขวานทองของน้องพี่ ดูแลให้ดีเพื่อลูกหลาน ชีพลูกหนึ่งนี้ มีเพื่อขวานทองยังยืนนาน ให้ลูกหลานได้ร่มเย็น ให้ลูกหลานได้ร่มเย็น